ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
วันนี้พบกับผมอาจารย์มานิตเมืองทองธานีอีกเช่นเคย วันนี้มีน้องกัญชลีจำได้ ไม่ทราบว่ามาเยี่ยมชมมาหาผมไม่ทราบว่ามีเหตุอันใดครับ
ก็ ขอสวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ก่อนนะคะวันนี้น้องการก็มาเยี่ยมตามปกตินะคะว่าพอดีพอดีหวานผ่านมาก็นำใบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
cer นะคะนำใบ cer ที่ประกวดครั้งที่แล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เหรอ อ๋อเสร็จเรียบร้อยเอาใบ cer มาให้
ก็ ใช่ต้องขอโทษนิดนึงนะคะที่นำมาช้าแต่เราก็มาพร้อมกับหนังสือนะคะอันนี้เป็นหนังสือ้ของชมรมใช่ค่ะ
อ๋อ โอ นี่ใบ cer เป็นลักษณะอย่างเนี้ย
ใช่ค่ะ
สวยงามเนี่ยนะ
นี่นี่สวยงามไหมคะ
อ๋อมีที่หนึ่งสวยงามมีหนังสือ
นี่ ใช่ อันนี้เป็นหนังสือนะคะ
อ่ามีหนังสือมีหนังสือ
อันนี้เป็นหนังสือครั้งที่แล้วค่ะครั้งที่สิบเอ็ดที่อาจารย์
ครั้งที่แล้ว มีชื่ออาจารย์ไหม
มีค่ะที่อาจารย์กรุณากรุณาไปเยี่ยมเยียนทางชมรมนะคะอันนี้ก็มีมีนะ
รับรบกวนเปิดให้ดูหน่อย เออ
ชื่อของอาจารย์
ผมไปประกวดที่อื่นไม่เห็นมีได้หนังสือแบบนี้เลยนะ
<laughs> ของน้องกันนะคะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของทางการประกวดนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตใส่แว่นก่อนแสบตาแสบตา
นี่อันนี้นะคะ เป็น นี่เป็นการรวบรวมงานประกวดทั้งหมดนะคะอันนี้อันนี้อันนี้ท่านพลโทอิสระที่มาร่วม
อื ม เหรอ มาร่วมอื
ใช่ค่ะแล้วก็
ม ใครใครเป็นคนทำหนังสือนี่ทำเองเลย
ค่ะอันนี้ทำเองค่ะทางชมรม
คิดเองทำเองโอ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นทางช้มรมเลยค่ะสวยงามนะคะ
สวยงามมาก สวยงามมาก
นี่
และในนี้มีชื่ออาจารย์ด้วย
มีค่ะมีอาจารย์ติดที่หนึ่งเยอะมากนะคะ
โอ้ แล้ว โอ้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 เอาเอา
มันโอ้โหนี่ นี่นะคะนี่นี่นะคะอันนี้ของอาจารย์
โอเค โอเค ขอบคุณขอบใจไอ้นี่ที่ได้มาเนี่ยก็ส่งประกวดครั้งที่ผ่านมา
นี่นะคะ ใช่ค่ะ
ที่ติดที่หนึ่งที่หนึ่งเออ
ที่ติดที่หนึ่งนะคะก็จะอยู่ในหนังสือนี้ทั้งหมดเลยนะคะ
เออ
นี่ค่ะ
ผมก็ลองเอาไปประกวดดูไม่เคยประกวดหรอกครับ
โอ้โห อาจารย์มีพระสวยๆเยอะมากนะคะ
เลย ครับอ่าสะสมไว้ตั้งแต่บรรพบุรุษ
อ๋อ
ตั้งแต่รับข้าราชการชั้นผู้น้อยจนกระทั่งเกษียณอายุ
ใช่ค่ะ
อันนี้หนังสืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นหนังสือรายการพระค่ะอันนี้เป็นหนังสือรายการพระของทางชมรมนะคะ
อ๋ออาการและ
ใช่
พระรายการ
รายการพระรายการต่างๆค่ะ
ต่างๆ โอ้ยทำไมมันทำปกสวยอย่างเงี้ย
ก็ เห็นไหมสวยงามค่ะ
อ้าวมีรูปพลตำรวจเอกสุนทรไส้ขวัญด้วย
ใช่ค่ะก็มีท่านขุนทรซ้ายฝันแล้วก็ท่านพลเอก
พลโทอิสระข้างหน้าจัดวันที่เท่าไหร่
อิสระวชิใช่ค่ะ ก็วันที่เจ็ดกรกฎาคมค่ะสองห้าหกเจ็ดที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะเหมือนเดิมค่ะ
ใกล้แล้วสิ
ใช่ค่ะเรียนเรียนเชิญอาจารย์เหมือนเดิมนะคะ
ได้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 และสามคนนี้ไปไหมเนี่ย
ไปค่ะไปท่านยังให้ใช่ค่ะท่านยังให้ความอนุเคราะห์ทางชมรมอยู่นะคะ
พลตำรวจเอกสุนทรไส้ขวัญอื ม เออต้องขอบคุณขอบใจก็ครั้งที่ผ่านมานะครับก็ไม่ได้แจ้ง แกล้งชมหรอกนะ
ค่ะ
ผมก็จะไป เยี่ยมชมกับหลายๆที่ เขาก็ ตะหลองแถลงมานะต้องบอกตรงแต่ของน้องเนี่ยโอ้
ของหนูเป็นไงบ้างคะ
นอกจากอาหารการกินถ้วย ถ้วยรางวัล
ค่ะ
คนก็แยะและพิธีกรมาจากไหนมันเก่งเหลือเกิน
พิธีกรของเราเป็นน้อง ทหาร
เก่ง
เก่งค่ะ
เข้าใจพูด
เขาเป็นพิธีกรในส่วนของกรมทหารใช่ค่ะ
โอ้รู้จักยศผู้หยงผู้ใหญ่พูดได้ฉะฉาน
ใช่ค่ะ
ก็รักษาความดีเอาไว้นะครับและค่าส่งประกวดเท่าเดิม
เท่าเดิมค่ะองค์ละหกร้อยบาทต่อหนึ่งองค์นะคะแล้วก็สี่ร้อยต่อการต่อต่อการเซอร์ค่ะ
หกร้อยบาทเท่าเดิม มี มีอาหารการกิน
พร้อมทุกอย่างค่ะเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย นะครับ
ของเราก็ยังเนี่ยค่ะก็ยังเป็นถ้วย
ก็ อืมก็มีถ้วยแล้วก็มีผ้าแบบนี้ด้วย
แจก แจกอย่างนี้ค่ะ
โอ
เห็นไหมอาจารย์ได้มาเยอะ
้ อันอันนี้รู้ไหมเนี่ย
<laughs> ได้ได้
หนูก็ได้ได้มาจากหนูนะเนี่ย
เนี่ยได้อาจารย์ได้มาเยอะมากเลย
เออนั่นแหละที่น่ะได้มาจากหนูที่ติดรางวัล
เนี่ยค่ะ
นั่นแหละครับ ผมก็เอามาใส่ตู้โชว์ไว้นะครับเผื่อใครมาขอเยี่ยมชมเขาขอก็ให้ไปใจดีแจกเขาอยู่ด้วยเออหลังๆนี่ก็ว่าจะงดแจก
<laughs> วันนี้ วันนี้นั่นมีพระอะไรให้หนูชมบ้างคะวันนี้
อันนี้ ก็อันนี้ อุ้ยมีแยะในตู้อย่าให้ปกเอามาเลยเออ
เนี่ยโอ้ยแต่รอบนี้มาเปลี่ยนไปเยอะนะคะอาจารย์โชว์พระเยอะมากเลย
อ่า อ่าถ้าประกวดครั้งต่อไปก็จะสนับสนุนส่งประกวดอีกเท่าเดิมเนี่ยนะ
ค่ะได้ค่ะ
ไม่ว่ากันนะครับว่าหลังจากเงินทองหายากหายากเออ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่เราเราก็
เอาสักสามสี่สามสี่สิบองค์ก็พอเนาะ
เราก็จะจัดให้ได้มาตรฐานมากที่สุดนะคะเราทุกๆรอบเราก็จะพยายามจัดให้ได้มาตรฐานให้มากที่สุด
เออ อืม ก็ ก็ฝากเอาไว้เรื่องมาตรฐานการจัดงาน
ค่ะ
ถ้าอย่างที่ผมไปชมครั้งที่ผ่านมาก็ถือว่าถ้าผมเป็นกรรมการให้รางวัลก็ถือว่าผ่านครับ
ผ่านนะคะโอ้ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ ผ่านครับผ่านดีจริงๆนะครับแล้วก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไปเยี่ยมชมของคนคนหนึ่ง
อ๋อที่
ใครใครจัดก็ไม่รู้มันรู้จักชื่อเขาหรอกผมรู้ว่ามีคนจัดผมรู้ผมก็ไปก็ไปดู
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
มันผิดกับของหนูอ่ะเออแต่ไม่ใช่เขาทำไม่ดีนะเขาทำดีเขาทำดีแต่มันอาจจะดีคนละเรื่องกันดีคนละอย่างกัน
<laughs> เขาก็ทำดี ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
นะครับไม่ใช่ว่า
แต่ละงานมีจุดเด่นไม่เหมือนกัน
เออไม่ได้ว่าเขาทำไม่ดีเขาก็ดีแต่ทีนี้มันอาจจะอ่าเขาเคยทำอย่างนั้นเขาเคยไปเยี่ยมชมของหนูบ้างไหม
น่าจะเคยไปนะคะ
อีกหน่อยหนูต้องสสงวนลิขสิทธิ์นะเนี่ยขโมยโน้ตฮาวหนูไปเปล่า
โอ้หนู
<laughs> เอ้า
<laughs> หนูหนูพยายามจะสงวนทุกอย่างไว้เพราะว่าเราก็กลัวแบบว่าจะมีคนเข้ามาร่วมงานกับเราเยอะใช่
อะ อืม ใช่ ดีดีดีแต่ที่ผมไปวันนั้นนะครับเห็นคนแยะนะเห็นคนแยะมากก็มีทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ
ใช่ค่ะแล้วก็มีท่านผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในงานเยอะมากนะคะในงานเราก็
เออ อื ม
ยังผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้ความอนุเคราะห์ทางชมรม anurakphutthasilp เหมือนเดิม
ครับ ครับ
แล้วก็
โอเคก็ขออนุญาตอ่าเพื่อนพ้องน้องพี่อยู่ใน YouTube ของผมช่องของผมถ้าหากวันที่เจ็ดกรกฎาคมท่านใดไม่ติดภารกะภารกิจใดนะครับก็ไปเยี่ยมชมการประกวด
ใช่ค่ะ
จะส่งพระประกวดก็ได้ไม่ส่งเขาก็ไม่ว่า
ใช่ค่ะก็ไปไปคุยกัน
ถ้าไม่ส่งนี่มีอาหารการกินฟรีไหม
ฟรีทุกเหมือนเดิมค่ะหนูหนูก็ยังเลี้ยงเหมือนเดิมข้าวข้าวฟรีกาแฟฟรีทั้งวันอยู่แล้วค่ะอยู่ด้วยกันคุยกัน
ไม่ส่งก็กินได้อีก เหรอ โอ้เอาเอา ครับก็เพื่อนพ้องน้องพี่ไม่ต้องส่งก็มีอาหารการกินรับประทาน
อาการกินพร้อมนะคะ <laughs> แต่ก็ช่วยดู
อ่าครั้งที่ผ่านมาห้องแอร์เย็นฉ่ำเลยเนาะ
ไอเย็นค่ะไอเย็น
เออแอร์แอร์เย็นนี่นะครับก็
แต่รอบนี้อาจจะร้อนนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะคนเยอะ
ครับ ครับครับก็พระที่เห็นนี้นะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
เนื่องจากที่ผมนี้เป็นอ่า เมืองทองพระเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์จำหน่ายพระเครื่องด้วย ผมก็จะวางไว้อย่างนี้ แล้วผมก็จะนั่งดูพระทั้งวัน ก็มีเยี่ยมเยียนเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เกษียณแล้วมาหาอยู่เรื่อย
ใช่ค่ะ
บางคนเขาก็ขอเช่า บางคนเขาก็ไม่มีเงินขอไปก่อนได้ไหม บอกได้ แต่อย่าลืมโอนมานะ
<laughs>
แล้วก็บอก ผมจะไม่บอกราคาครับทั้งหมดนี้
อืม
แล้วแต่เขา
ราคาคุยกัน
แล้วแต่เขาจะให้
โอ้แต่พระของอาจารย์สวยนะคะ
แต่ บางคนบางคนเขาก็ให้เกินเป้าหมายที่ผมตั้งไว้นะ
อืม
แต่ผมแต่
ได้ข่าวว่าบางองค์ขายได้หลายเลย
ผมก็รับไว้เหมือนกันนะ
<laughs>
อันนี้เล่าสู่ฟัง อันนี้ครับสวยมาก อันนี้นะครับ
อันนี้สวยอันนี้สวย
อันนี้ประกวดที่ไหนมาก็ไม่รู้นี่สวยมากได้ที่หนึ่งนะครับ
ปิดตาตุ๊กตาวัดพลับ
วัดพลับครับ ครับวัดพลับครับสวยนะครับ อันนี้ก็เนื่องจากผมรับราชการนะครับ ก็จะไปหลายๆที่ ก็เขาคนนั้นให้บ้างคนนี้มาให้ให้บ้าง
ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับเรา
เก็บบ้าง
ชอบสะสมเช่ามาถูกเข้าใจองค์ละสองหมื่นสามหมื่นผมก็เช่านะครับ ที่ที่มันเข้าตาผม
อืม
เมื่อเร็วๆนี้สมเด็จวัดระฆังผมไปเช่ามาองค์ละสองหมื่นบาท แต่พอมาถึงบ้าน ประมาณห้าทุ่ม ก็เลยเอามาถือดู แล้วก็เอาแปรงสีฟันมาลูบๆนิดหนึ่ง หลุดมือ
เออ
ถูกกับพื้น
จบเลย
หยิบขึ้นมาหักไปเสี้ยวหนึ่ง
จะได้ของ
พื้นสะอาดสะอาดครับ ผมกวาดหายังไงก็ไม่เจอ
ก็ไม่เจอ
ให้แม่บ้านมาช่วยกวาดก็ไม่เจอ ผมว่าอ้าวมันกระเด็นไปไหน สองเดือนต่อมา
เจอไหม
ตรงนั้นผมก็อยู่ตลอด ผมเป็นหน้ากระจกหวีผมผม เอาเท้าไปเหยียบ ม
เจอ <laughs> ไม่ไปไหนด้วยเอากลับมาติดเรา
มหัศจรรย์ไหม แล้วตั้งนานแล้วมาทำไมผมหาไม่เจอ
เออ
แล้วพวกนี้ก็มาติดผมก็เลยเก็บ
เนี่ย
เก็บไว้เลยไม่ให้ใคร
อืม
คือผมอาจจะทำไม่ดี เพราะเอาแปรงมา
ถูถู
มาลูบๆแล้วไม่อาราธนาไม่ได้บอกเล่าเล่าสู่ครับ
อ๋อใช่ ไม่ได้บอกเขา
อันนี้เล่าสู่ฟังอันนี้สมเด็จวัดระฆัง
ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้ก็เป็นอภินิหารเล็กๆเล็กๆน้อยๆแล้วแต่แล้วแต่คนเชื่อนะคะอันนี้แล้วแต่แต่ทางเราเนี่ยเชื่อแน่นอน
ใช่ ครับครับองค์องค์ ครับเรื่องอภินิหารนะครับของพุทธคุณของ
สมเด็จโต
พระต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จโตก็ดีนะครับ
ต่าง
ก็หลวงปู่ทวดก็ดี หลวงพ่อต่างๆที่ผมเคารพนับถืออยู่ก็ดีนะครับ ผมอธิษฐานหลายครั้ง
ๆอือหือ
ให้เห็นชัดๆเลย โดยเฉพาะเรื่องรถนะครับถูกผมรถคว่ำรถ
อือฮะ ค่ะ
เยอะแยะไปหมดเพราะผมเดินทาง
อภินิหารมีมีเยอะแยะมากมายนะคะที่
ครับ ครับ ข้างหน้าถ้าน้องมาเยี่ยมใจเล่าให้ฟัง
ได้ค่ะ
ครั้งนี้ขอยุติเพียงแค่นี้ก่อน
ได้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 โอเคค่ะ
นะโอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ